ล่าสุดทัวร์ลงลุงพลหลังเปิดขอรับบริจาค หมอปลาเคยเตือนแล้วก็ไม่ฟัง เรียกได้ว่าเป็นประเด็นร้อนแรงไม่หยุดเลยจริงๆ สำหรับกรณีเรื่องการเปิดบัญชีรับบริจาคเงินเพื่อการสร้างพญานาคที่บริเวณข้างบ้านลุงพล บ้านกกกอก จังหวัดมุกดาหาร ที่มีกระแสข่าวอยู่ในขณะนี้ โดยอุ๊บ วิริยะนักปั้นมือทองที่ก่อนหน้านี้มีความสนิทสนมกับครอบครัวของลุงพล และช่วงหลังห่างหาย มีการโพสต์ข้อความและไลฟ์เฟซบุ๊กประกาศไม่ขอร่วมงานกับลุงพลล่าสุดมี เฟซบุ๊ก ที่ระบุถึงกระแสที่หมอปลา มีการเตือนลุงพลเรื่องการเปิดรับบริจาค หวังว่าเปิดบัญชีรับเงินแล้วอาจจะเกิดปัญหาตามมาในภายหลังหรือไม่ โดยระบุว่าเรื่องของรับเงินบริจาคสร้างพญานาค หมอปลาขอร้องแล้วว่าไม่ต้องขอรับบริจาคให้ทำตามกำลังทรัพย์ที่มี หมอปลาบอกว่าที่บ้านเขารักษาคนที่มาอยู่กินหลายร้อยชีวิตฟรีหมด เขาไม่เคยขอรับบริจาค แต่ลุงไม่ฟัง บอกพวก เอฟ ซี ไว้ก่อนเรื่องนี้ถ้ามีปัญหาห้ามเอาชื่อหมอปลากับคุณน้ำฟ้าไปยุ่งด้วยเด็ดขาดนะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก